ฟุกลูกแม่
ฮะ
พี่ไม่มีบทบาทที่จะอยู่ในบ้านแห่งนี้อีก
ตรงนี้ดีขึ้นไหมคะ
ดูสิยังจะเสแสร้งคนดี
ใช่คงอยากได้มรดกแม่แน่เลย
แม่
หนูเป็นแค่สะใภ้แต่ดูแลแม่ดีมากเลย
เชิญพี่ออกไปตามทางของพี่เลยออกไปสิ
กินเลยจ้า นี่อันนี้ของแม่
อืม
โรงพยาบาลโทรมา
ฮะโทรมาทำไมแม่
สวัสดีค่ะ ฟุกลูกแม่
ฮะพี่ฟุก
ฟุกอยู่โรงพยาบาล
แม่
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปโรงพยาบาล
แม่ค่อยๆลุกนะไปค่อยๆค่อยๆแม่
พี่ฟุกทำไมอ่ะ
ร้านนั้นน่ะตลกมากเลยเนาะ
อร่อยก็ไม่อร่อยแถมให้น้อยอีก
โอ้กินแทบจะไม่อิ่มเลยอะ คราวหน้าไม่ต้องพาไปแล้วนะตลกมากเลย
แม่แม่
แม่
แม่
แม่ แม่เดี๋ยวก่อนมาช่วยกันก่อนช่วยกัน
แม่ แม่คือเร็วแม่คะแม่ แม่ แม่ไม่กินสักหน่อยละจ๊ะ จะได้มีเรี่ยวมีแรงนะแม่
โอ้ยกินหมดแล้วอ่ะยังไม่ทันอิ่มเลย พี่คิวงั้นฉันขอนะ
เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยมาแย่งอะไรของฉันเนี่ยของแม่แกยังไม่กินสักคำเลยเอาของแม่แกไปกินสิ
งั้น ถ้าแม่ไม่กินเนี่ยฉันขอก็แล้วกันนะแม่เคยบอกว่าเงินทองเนี่ยหายากงั้นวันนี้เนี่ยฉันจะกินให้หมดเลยนะ น่ากินน่ากิน
คิวแกเก็บโต๊ะเก็บจานฉันไปล้างด้วยล่ะ
เอ้าทำไมต้องเป็นฉันนะฮะฉันก็กินของฉันอยู่ดีๆมาโบยฉันเฉยเลยก็ไปล้างเองสิพี่
ไม่รู้แล้วแกเป็นน้องเล็กแกต้องล้างสิ
เอ้านี่เดี๋ยวก่อน โอ้ยเป็นพี่ชายภาษาเลยเนี่ย ยังไม่หมดเลย
แม่จ๊ะเดี๋ยวถ้าฉันล้างจานเสร็จเนี่ยฉันจะไปนวดให้นะจ๊ะ
นี่พี่บัวไหนๆพี่ก็ล้างแล้วเนี่ยล้างให้ฉันหน่อยแล้วกันนะ นี่อันนี้ด้วย ฝากหน่อยนะ โอ๊ยแม่
แม่
อุ๊ยแม่
แม่คะแม่
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าโอ๊ยพี่บัวช่วยพยุงขึ้นก่อนเร็ว
แม่คะ แม่แม่คะ
โอ๊ยไปพี่บัว
เฮ้ยแล้ว
ไม่ค่อย
กิ้วแล้วดีขึ้นไหมจ๊ะแม่
ดีขึ้นจ้ะ ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ หนูเป็นแค่สะใภ้ แต่ดูแลแม่ดีมากเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แม่ไม่รู้แม่จะไหวอีกนานเท่าไหร่เนาะ มาล้มป่วยแบบนี้แย่จังเลยอะ
แม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ แม่อยู่ได้อีกนานแน่ๆแม่แข็งแรงจะตาย ค่ะตรงนี้ดีขึ้นไหมคะ
ไปซื้อขนมกันไหมพี่ไอคิว
ใช่มีร้าน
เดี๋ยว จะไปไหนกันอะ
ก็ กำลังจะไปซื้อของไงพี่บัวมีอะไรหรือเปล่า
ใช่
แล้วทำไมไม่ช่วยกันดูแลแม่อะ
นี่พี่บัวจำไม่ได้ได้ไงว่าฉันเนี่ยกำลังจะสอบเข้ามหาลัยฉันก็ต้องอ่านหนังสือสอบไงฉันจะไปมีเวลาได้ยังไง
ใช่ส่วนฉันน่ะก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองตอนเนี้ยแม่ก็ป่วยออดๆแอด
งั้น เอางี้ก็ได้เรามีกัน3 คนเรามาช่วยกันดูแลคนละวันดีไหม
งั้นก็ได้สลับกันคนละวันไปเลย
ใช่ก็ดีจะได้ไม่มีใครเอาเปรียบใคร
ให้คิว จะไปไหนอีกแล้วเนี่ยวันนี้เวรเธอดูแลแม่ไม่ใช่เหรอ
พอดีฉันมีธุระนัดเพื่อนเอาไว้น่ะ วันนี้ไม่ว่าง
เพื่อนหรือผู้หญิงกันแน่
ฉันจะไปหาใครก็เรื่องของฉัน เธอน่ะไม่ต้องมายุ่งเธอก็ดูแลแม่ไปสิ
นี่ คิว
หืม
วันนี้เนี่ยพี่จะต้องไปขายมะม่วงที่ตลาดวันนี้เวรคิวดูแลแม่ใช่ไหม
เอาพี่บัวเดี๋ยวก่อนนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันนะต้องอ่านหนังสือทั้งวันเลยพี่บัวพี่บัวเนี่ยช่วยดูแลแม่แทนฉันหน่อยได้ไหมนะพี่บัวนะอาทิตย์หน้าก็สอบแล้วว่า
แต่ถ้าพี่ไม่ไปขายมะม่วงวันนี้มันจะเสียเอานะ
พี่บัวก็เว้นวันนี้ไว้วันหนึ่งสิแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยพี่ก็ค่อยไปไงวันพรุ่งนี้เป็นเวรพี่ไฮคิวไงพี่ก็ให้พี่ไฮคิวเนี่ยมาเฝ้าแทน นะพี่บัวนะฉันขอร้องล่ะ
แต่พี่ต้องไปขายมะม่วงจริงๆนะ
ไม่รู้แหละยังไงวันนี้ฉันก็ต้องอ่านหนังสือให้จบอ่ะ
แม่วันนี้ฉันไม่ค่อยสบายนะเดี๋ยวฉันให้พี่บัวมาดูแลแม่แทนแล้วกันฉันกลัวเอาหวัดมาติดแม่นะ
เอ้าแต่วันนี้ต้องไปขายมะม่วงนะไอคิว
นี่พี่บัวฉันเป็นหวัดนี่พี่จะให้ฉันเอาหวัดไปติดแม่เหรอพี่ไม่ห่วงสุขภาพแม่เลยไง พี่มาดูแลแม่ด้วยแล้วกันนะ
เฮ้ยไอคิวเดี๋ยวก่อน กลับมานี่ก่อน แม่จ๊ะ แม่จ๊ะเดี๋ยวกินยาก่อนนะ แม่เรียกพวกฉัน3 คนมามีอะไรเหรอจ๊ะ
ที่แม่เรียกทุกคนมาวันนี้ แม่มีเรื่องอยากจะบอก แม่คิดว่าตัวแม่เองคงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานนะจ๊ะ แม่กังวลว่าแม่มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่ง10,000 บาท แม่ไม่อยากตายไป แล้วก็ไปติดหนี้บุญคุณใครถึงชาติหน้า พวกลูกๆกับบัว มีใครพอจะมีเงินให้แม่ยืมสักหมื่นไปใช้หนี้ไหมจ๊ะ
ฉันไม่มีให้แม่หรอกนะแค่เงินเดือนผ่อนรถก็ไม่พอแถมยังต้องผ่อนบัตรเครดิตอีกฉันไม่มีให้แม่หรอก
ใช่ เออฉันก็กำลังจะขึ้นมหาลัยไม่มีรายได้อย่างกับพี่ๆคนอื่นเขาอ่ะฉันไม่มีปัญญาช่วยแม่หรอก
แม่จ๊ะ เดี๋ยวฉันช่วยแม่เองนะ แต่ว่า เงินเก็บฉันก็มีไม่กี่พันเองอะ แต่ฉันจะไปเบิกล่วงหน้ามาจ่ายแทนแม่นะ
ขอบใจมากนะจ๊ะบัว หนูเป็นแค่ลูกสะใภ้ แต่ช่วยดูแลแม่ทุกอย่างเลย แม่โชคดีนะที่มีลูกสะใภ้ดีแบบหนูอะจ้ะ
ดูสิ พี่บัวเนี่ยยังจะเสแสร้งเป็นคนดีโง่จริงๆเลย
ใช่คงอยากได้มรดกแม่แน่เลย
เออนี่ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยฉันขอตัวก่อนนะ
พี่เกมจ๊ะ
เอ้าบัวว่าไง
คือ แม่ฉันเอาเงินมาคืนพี่อะจ๊ะ
เออฉันว่าฉันไม่เอาดีกว่า เงินเนี่ยป้ายุอ่ะแกมายืมฉันตั้งนานแล้ว แล้วก็เอาเงินอ่ะไปให้ลูกแกสองคนนั่นแหละ อีกอย่างอ่ะป้ายุช่วยฉันไว้เยอะมาก เงินหมื่นเนี่ยมันยังน้อยไป
เหรอจ๊ะ
เออและอีกอย่างอ่ะแกก็บอกฉันว่า ถ้ามีคนเอาเงินมาให้อ่ะ ให้เอาซองเนี้ยกลับไป
อันนี้แม่ฝากพี่เกมไว้ให้อ่ะ
ซองนี้เนี่ยพี่เป็นคนรับไว้พี่ก็เก็บไว้เองก็แล้วกันนะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยพี่ชายของฉันก็เสียไปแล้วแม่ของฉันก็เสียไปแล้วพี่ไม่มีบทบาทที่จะอยู่ในบ้านแห่งนี้อีกเชิญพี่ออกไปตามทางของพี่เลยไป
ใช่อ่ะนี่ จะเก็บเสื้อผ้าให้พี่ละตอนเนี้ยแม่ของฉันก็เสียไปแล้วพี่อ่ะไม่มีสิทธิ์อยู่บ้านหลังนี้แล้วเชิญพี่ออกไปได้เลย
ทำไมอ่ะ ตั้งแต่พี่ฟุกเสียเนี่ย ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยพี่เป็นคนดูแลหมดเลยนะ
นั่นมันเป็นเงินของพี่ไม่ใช่เงินของพวกฉันเพราะฉะนั้นพวกฉันก็ไม่เกี่ยวเชิญออกไป
พี่ก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่นี่สิ
ก็ฉันไม่ให้อยู่ออกไปสิ
ใช่พวกฉันสองคนไม่ให้อยู่แล้วพี่ยังอยากอยู่อีกเหรอออกไปสิเร็วนี่
เก็บสิ
จดหมายฉบับนี้กว่าจะได้อ่าน แม่คงไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว คนที่ได้จดหมายนี้ไป ทุกอย่างที่อยู่ในซอง เป็นสมบัติทั้งหมดที่แม่ยกให้ ขอบใจนะจ๊ะ ที่ดูแลแม่มาตลอด
ร้านปอเปี๊ยะ เออพ่อค้าคะ เอาปอเปี๊ยะ3 ชิ้นค่ะ
ได้ครับ ตัดไหมครับ
ไม่ต้องตัดค่ะ น่ากิน นี่ค่ะ
7 ชิ้นชิ้นละ7 บาท3 ชิ้นก็ต้อง21 บาทสิครับเอามาอีกบาทหนึ่ง
โหพ่อค้าบาทหนึ่งลดให้หน่อยไม่ได้เหรอจ๊ะ
ไม่ได้
ฉันไม่มีเหรียญบาทจ้ะ
ไม่ได้ครับยังไงก็ลดให้ไม่ได้ผมขายราคานี้มานานจะต่อเลยนะครับ
ก็ได้จ้ะ
นี่ครับ99 บาท ไข่4 ฟองเท่าไหร่ครับ
ไข่4หน่วย24 บาทจ้ะแต่ว่าเป็นลูกค้าประจำลดให้เอา20 บาทพอ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องลดหรอกแค่24 บาทผมจ่ายได้
ลดให้ก็บ่เอาบ่ ถ้ามีลูกค้าแบบนี้เฮาก็บ่ต้องลดให้ไผแล้ว
ชาเขียวได้ละจ้า40จ้ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ที่ร้านมีโปรโมชั่น1แถม1อ่ะอีกแก้วรับอะไรดีจ๊ะ
ไม่เอาครับแก้วแถมผมไม่เอา
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้าแกไม่เอาเนี่ยให้ฉันก็ได้นะเว้ย
นี่ฉันเป็นคนจ่ายตังค์นะฉันก็ต้องตัดสินใจดิว่าจะเอาหรือไม่เอาอะ
แกนี่มันซื่อจริงๆเลยสมกับชื่อแกช็อปตรงฉิน
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยอะ แม่ค้าเขาก็มีต้นทุนของเขา
ไม่เปลี่ยนใจนะจ๊ะ
แกเป็นอะไรของแกเนี่ยช็อป
ก็เครียดดิวะ สอบตำรวจไม่ติดเนี่ย
แกขายของก็ดีอยู่แล้วนี่ สอบไม่ผ่านก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแกอาจจะเหมาะกับการเป็นพ่อค้าปอเปี๊ยะก็ได้นะ
นี่ ใครบอกว่าไม่เป็นไรการเป็นตำรวจอะคือความใฝ่ฝันของฉันเลยนะ ฉันเคยฝันว่าฉันได้ช่วยผู้อื่นเห็นความไม่โปร่งใส ความไม่ยุติธรรม ฉันจะอยากทำให้สังคมมันดีขึ้นอะ
ก็จริงของแกนะ ว่าไปแล้ว แกก็ดูเหมาะจะเป็นตำรวจเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าแกไม่ต้องคิดมากหรอกเพราะว่าคนที่สอบไม่ติดก็มีตั้งเยอะเขาก็หาอาชีพอื่นทำกันแกมีหน้าร้านอ่ะดูแลลูกค้าดีๆก็พอแล้ว
ก็จริงของแกวะ
ฉันมีธุระว่ะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
ชอบเพื่อน ไปโกงกันเดียวว่ะฉันซื้อมาเผื่อแกด้วยนะนี่เป็นไง
ไม่ไปหรอกของมึนเมาพวกนี้ก็เพราะว่าสังคมมีคนอย่างพวกแกนี่ไง ดื่มแล้วก็เมา สร้างความเดือดร้อนไปทั่วบ้านทั่วเมือง
เฮ้ยฉันก็แค่ชวนแกดื่มเหล้าเองนะเว้ยนี่แกจะพูดมากเกินไปแล้วนะพูดอย่างเงี้ยอยากมีเรื่องไงวะ
นี่ ก็เพราะว่าแกดื่ม แล้วก็เป็นอันธพาลแบบนี้นี่ไง รอให้ฉันได้เป็นตำรวจเมื่อไหร่เถอะจับแกเข้าตารางคนแรกเลย
อ้าวไอ้นี่สักทีดีมั้ย
พ่อค้าปอเปี๊ยะนี่ขายไงจ๊ะ
ชิ้นละ7 บาท
งั้นฉันเหมาหมดเลยแล้วกัน
ได้สิครับ
แต่ว่าฉันเหมาหมดแล้วเนี่ยก็ช่วยลดให้ฉันหน่อยแล้วกันนะเหลือสักชิ้นละ5 บาทเป็นไง
ผมลดให้ไม่ได้หรอกครับ7 บาทก็คือ7 บาท
ทำไมถึงลดให้ไม่ได้ล่ะฉันเหมาหมดเลยนะก็ลดให้กันนิดหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย
ต่อให้คุณจะเหมาหมดร้านหรือซื้อแค่ชิ้นเดียวผมก็ลดให้ไม่ได้หรอกครับ ผมคำนวณกำไรต้นทุนไว้หมดแล้ว ผมไม่เคยลดให้ใครหรอกครับ จะซื้อไหม
พ่อค้าร้านนี้นี่แปลกประหลาดจริงปกติใครมาเหมาหมดร้านเขาก็มีส่วนลดให้กันทั้งนั้นแหละนี่อะไรอ่ะไม่ลดให้เลย งั้นฉันไม่เหมาละฉันเอาแค่3 ชิ้นก็พอ
ได้ครับ นี่ครับ
ลดนิดลดหน่อยก็ไม่ได้
ไอช็อป
เอาคุณจ๋าสวัสดีครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
สิ้นเดือนนี้แกย้ายออกไปขายตรงอื่นเลยนะฉันไม่ให้ขายตรงนี้แล้ว
คุณจ๋า ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าฉันจะทำตรงนี้เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
แล้วแบบเนี้ยผมจะไปขายที่ไหนอ่ะผมก็หมดหนทางทำมาหากินสิ
นั่นมันก็เรื่องของแกสิไม่ได้เกี่ยวกับฉันสักนิดเลยแต่ว่าสิ้นเดือนแกต้องรีบย้ายออกนะไม่อย่างนั้นฉันจะให้ลูกน้องมาจัดการ
มันจะไปขายที่ไหนวะเนี่ยค่าเช่าที่แถวนี้ก็แพง เจ๊ครับ
เอ้านี่พ่อค้าร้านปอเปียะนี่นะจะกินอะไรอ่ะมาสั่งเลย
ผมไม่ได้มากินครับ คือผมจะมาขอสมัครงาน
แล้วร้านปอเปียะที่นายทำล่ะ
พอดีร้านนั้นมันโดนไล่ที่ไปแล้วอะและค่าเช่าที่ที่อื่นมันก็แพงมากด้วย ผมก็เลยว่าจะลองหาสมัครงานทำดูอะครับ
ดูจากหน่วยก้านนายก็ท่าทางจะดูเป็นคนดี งั้นเดี๋ยวเจ๊จะรับไว้เป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่แล้วกัน เริ่มงานวันนี้เลย
ขอบคุณนะเจ๊
อ่ะ ไปเก็บจานนู่น เอ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวฉันเก็บเอง ช็อปเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าหน่อย
ครับ
อ่ะ โต๊ะนู้น
นี่เจ๊ พริกกับกระเทียมอ่ะมันของจานเก่าไม่ใช่หรอ
จะเสียงดังทำไมลูกค้าโต๊ะอื่นก็ได้ยินหมดหรอก ลูกค้าโต๊ะเมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลยไม่เห็นเป็นไรเลยเอาไปเสิร์ฟได้แล้ว เฮ้ยช็อปทำแบบนี้ได้ไงเดี๋ยวฉันก็ขาดทุนหมดหรอก
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมไปเอาใหม่ก็ได้
เฮ้ยนี่ทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมเป็นคนตรงฉินขนาดนี้แบบเนี้ยร้านฉันก็ขาดทุนหมดสิพอละแค่เริ่มงานเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องเลยออกไปจากร้านฉันเนี่ยละฉันไล่นายออกถอดผ้ากันเปื้อนมาด้วย ไม่ได้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้
เออรู้แล้วก็กำลังจะรีบไปนี่แหละ อืม
คุณครับ เงินคุณตกอะครับ
จริงด้วยอ่ะขอบคุณนะคะคุณ เดี๋ยวค่ะ นี่ค่ะถือเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่คุณช่วยเก็บเงินให้ฉัน
เก็บไว้เถอะครับผมไม่รับหรอก
คุณเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะคะซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมาแต่ว่าคนในสังคมเนี่ยไม่เข้าใจคนแบบคุณหรอกนะคะโดยเฉพาะคนที่ตรงๆแบบคุณอยู่ในสังคมแบบนี้ยากค่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักว่าอะไรควรพูดหรืออะไรไม่ควรพูดเรานี่คุณไม่ได้ขายปอเปี๊ยะแล้วหรอคะ
ผมเพิ่งโดนไล่ที่มาตอนนี้ก็ยังว่างงานอยู่เลย
จริงๆฉันก็พอจะแนะนำงานให้คุณได้อยู่หรอกนะถ้าคุณจะรู้จักปรับตัวบ้างงานที่หมู่บ้านของฉันก็ยังมีว่างอยู่คุณสนใจไหมล่ะ
ก็ได้ครับผมจะพยายาม หยุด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  จะเข้าหมู่บ้านต้องแลกบัตรก่อน
เฮ้ยพอดีฉันลืมเอาบัตรมาว่ะไม่ได้พกอะไรมาเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันขอเข้าไปแป๊บเดียวนะ
ไม่ได้ ถ้าลืมมาบัตรมาก็เข้าไม่ได้
เฮ้ยชอบเราเป็นเพื่อนกันนะเว้ยฉันขอเข้าไปแค่แป๊บเดียวเองจะเป็นอะไรไปนะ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 
นี่ถึงเราจะเป็นเพื่อนกันก็จริงอ่ะแต่ฉันก็ต้องรักษากฎรักษาระเบียบ ไปไปไป กลับไปเอาบัตรมาก่อน
แกนี่มันยังไงอย่างนั้นเลยวะเฮ้ย
นี่จ้ะ
คุณครับ คุณยังไม่ได้ปั๊มสแตมป์เลยนะครับ
สงสัยฉันจะลืมอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยกลับมาได้ไหม
ไม่ได้ครับถ้าคุณยังไม่ได้ปั๊มสแตมป์ออกมาผมให้ออกไม่ได้ครับ
ก็ได้จ้ะเดี๋ยวฉันวนรถกลับไปแล้วกันนายนี่ซื่อตรงจริงๆเลยเนาะหวังว่าหมู่บ้านนี้คงจะปลอดภัยนะถ้ามีคนอย่างนายอยู่ที่นี่
เฮ้ยไก่ฉัน นี่เธอมาเดินเตะไก่ฉันทำไมเนี่ย
นี่เธอ พิการด้วยเหรอ
แล้วอย่างนี้ฉันจะเอาไก่ที่ไหนไปขาย
ฉันขอโทษฉันผิดเองแหละ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันรับผิดชอบไก่ตัวนี้เอง
คุณจะซื้อไก่ตัวนี้จริงๆเหรอ
ใช่
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วมันเท่าไหร่ล่ะ
500ค่ะ
ฮะ500นี่ฉันอุตส่าห์อยากช่วยเหลือเธอนะแต่เธอมาคิดราคาไก่500แบบเนี้ยมันโก่งราคากันเกินไปหรือเปล่า
ไก่เดี๋ยวนี้มันราคาแพงอะคุณมีคนใจบุญจะซื้อไก่ฉันในราคา500ฉันกำลังจะใส่ถุงให้เขาอยู่แล้วอะแต่คุณก็มาเดินเตะแบบนี้ฉันจะเอาไก่ที่ไหนไปให้เขาล่ะ
เออฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันผิดเองแหละฉันซื้อไก่ตัวนี้ก็ได้เธอก็ใส่ถุงให้เลยแล้วกัน500ก็500
ค่ะ
นี่จ้ะ ไม่น่าเลยเราดูสิเนี่ยไปเดินชนไก่มาเสียตั้ง500แน่ อุ๊ย มันไก่เน่านี่ โอ๊ยตายแล้วจ่ายไปตั้ง500โอ๊ยยิ้มแม่ค้าตัวดีนั่นเอาไก่เน่ามาหลอกขายเราถ้าอย่างเงี้ยนะ แกเจอฉันแน่
รวยรวยเฮงเฮงขนาดเอาไก่เน่าๆมาขายนะฉันยังขายได้ตั้ง500
เฮ้ย ยีพิการนั่น ก็มีแขนขาครบนี่ เรายังกล้ามาหลอกขายฉันอีกนะ
ฉันนะอยากจะมีลูกค้าโง่ๆแบบนี้อีกสัก10 คนฉันจะได้รวยระเบิดไปเลย
ไปไปไป โง่นะใช่ไหมได้เดี๋ยวจะเจอลูกค้าโง่ๆคนนี้แหละเอาคืนให้สะสมเลย ฉันจะเอาไก่ตัวนี้จ้ะ
เฮ้ย นี่คุณมาตัดหน้าได้ไงเนี่ย ผมมาซื้อก่อนนะ
มาซื้อก่อนแล้วยังไงแต่ฉันจะเอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยฉันไม่เกี่ยงเลยนะจ๊ะ
เฮ้ย แต่ผมมาก่อน คุณก็ควรจะให้ผมก่อนดิ
แต่ว่าซื้อแต่ยังไม่ได้จ่ายก็แปลว่ายังไม่ได้ซื้อ ใครไวใครได้นะจ๊ะ
คุณสองคนจะเอาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะโพสต์ประจานซะให้เข็ดเลย
เท่าไหร่จ๊ะแม่ค้า
500เหมือนเดิมจ้ะ
งั้นเดี๋ยวฉันโอนเลยจ้ะ
เอามานี่
เฮ้ย
ยังไม่ได้โอนใช่ไหม งั้นเท่าไหร่ มาเดี๋ยวผมสแกนเอง
แต่ฉันจ่ายแล้วจ้ะนี่ไงจ๊ะสลิป เพราะฉะนั้นเนี่ยไก่ตัวเนี้ยก็ต้องเป็นของฉัน
งั้นผมจะไลฟ์สดประจานคุณสองคน นี่นะครับ คนแบบนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคมนะครับ หน้าด้านแถมยังไม่ต่อคิวอีก นี่นะครับทุกคน ดูไว้นะครับ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลยไก่ตัวนี้นี่แหละค่ะที่ฉันซื้อมาแล้วก็คอยดูกันให้ดีนะคะ
ทำบ้าอะไรเนี่ย
นี่ไง เห็นไหมเห็นไหมว่าไก่ตัวเนี้ยมันเน่าขนาดไหนดูสิคะทุกคนแม่ค้าคนนี้เนี่ยนอกจาก จะพิการแล้วนะ ยังแอบขายไก่เน่าอีกค่ะตัวตั้ง500 บาทโกงกันชัดๆดมสิ
เหม็นเน่าจริงด้วย แม่ค้าขี้โกง ต้องโดนประจานอย่างนี้แหละ
หยุดจะไปไหน ไม่มีทางหนีแล้วยังไงเธอก็ต้องโดนจับแน่ๆเอาไก่เน่ามาหลอกขายคนอื่นเขาแบบนี้ได้ยังไง ละครเรื่องเนี้ยมันยังไม่จบเลยนะ
นี่ก็หัวเราะอะไรเนี่ยเป็นบ้าเหรอ
บ้าอะไรล่ะจ๊ะ ก็ลองเช็คโทรศัพท์ตัวเองดูสิ ว่ามันมียอดสลิปโอนเข้าหรือเปล่า
เฮ้ย ยอดเงินไม่เข้านี่ นี่ แกขี้โกงไหนบอกว่าจะโอนเงินให้ฉันไง นี่แกไม่ได้โอนเงินนี่
เฮ้ย นี่คุณไม่ได้พิการเหรอ
เห็นไหมคะว่าหยุดคิดว่าจะหนีไปไหนรอดฮะ
นี่นะครับ หน้าของแม่ค้าขี้โกง หลอกลวงชาวบ้าน แชร์เยอะนะครับ อย่าให้มีที่ยืนในสังคม
อย่าแชร์เยอะเลยนะคะฉันขอโทษจริงๆอะฉันไม่ได้ตั้งใจอะฉันต้องทำมาหากินนะทุกคน อย่าว่าฉันเลยนะเธอคุณฉันขอโทษ
ขอโทษเหรอ ที่ตอนทำอ่ะเธอไม่เคยคิด พอตอนเนี้ยอยากจะสำนึกผิดแล้วบอกขอโทษ ไม่มีใครเขาให้อภัยเธอหรอกนะ แล้วดูสิเนี่ยแขนก็มี ไปบอกคนอื่นเขาว่าเป็นพิการ หลอกคนอื่นเรียกคะแนนความสงสาร แบบเนี้ยไม่มีใครให้อภัยเธอหรอก
แบบนี้มันต้องโดนประจานได้เข็ดเลย
ฉันขอโทษคุณ อย่าด่าฉันเลย
เจอแน่
คุณคะ ฉันว่าเราแจ้งตำรวจจับเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยคุณอย่าเพิ่งอย่าแจ้งตำรวจเลยนะ ฉันขอโทษ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
คุณอย่าแจ้งตำรวจเลยนะ นะ